สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าสิ่งนี้ค่ะ มีทั้งที่เป็นโลหะและที่เป็นแผ่นกระดาษ ใช่แล้วค่ะ เงินนั่นเอง หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเงินมีที่มาได้อย่างไร เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งแต่อดีตค่ะ ในสมัยก่อนชนชาติไทยของเราก่อนที่จะมีเงินใช้กัน เราใช้วิธีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันค่ะ ดังคำอ้างอิงในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะที่ว่าใครใคร่ค้าม้าค้า ใครใคร่ค้าช้างค้า หรือในคำพังเพยค่ะที่ว่าหมูไปไก่มา ซึ่งก็คือการค้าขายโดยไม่มีเงินเป็นปัจจัยในการแลกเปลี่ยนค่ะ ต่อมาการค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้น การขนส่งสินค้าไปแลกเปลี่ยนกันนั้นก็เกิดความไม่สะดวก ทั้งการเดินทาง การเก็บรักษา และที่สำคัญมูลค่าของสินค้าที่แลกเปลี่ยนกันมีความแตกต่างกัน จึงมีการคิดค้นสื่อกลางของการค้าขาย โดยให้สินค้าทุกชนิดเทียบราคากับสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือเงินนั่นเอง เงินจึงเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการค้าขาย ซึ่งลักษณะของเงินในสมัยก่อนนั้นแตกต่างจากทุกวันนี้ค่ะ ส่วนจะมีวิวัฒนาการอย่างไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เบี้ย คนโบราณใช้เปลือกหอยเป็นวัตถุกลางสำหรับซื้อขายสิ่งของ เรียกว่า เบี้ย พดด้วง เป็นเงินตราของไทยโบราณ ใช้แลกเปลี่ยนหมุนเวียนในประเทศไทยประมาณกว่า หกร้อย ปี ตั้งแต่กรุงสุโขทัย อยุธยา จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เงินเหรียญ เริ่มผลิตใช้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงโปรดให้สร้างโรงงานผลิตเหรียญกระสาบ ขึ้นที่หน้าพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง อัดกระดาษ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ประกาศใช้ตั๋วกระดาษ ราคาหนึ่งอัด เพื่อใช้แทนเงินเหรียญกระสาบที่ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า อัดกระดาษ เงินปัจจุบันทั้งเหรียญและธนบัตร เงินพลาสติกหรือบัตรเครดิต เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชม น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ เรื่องราวของเงินไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าก่อนที่จะมีเงินเหรียญหรือธนบัตรใช้กันจนถึงทุกวันนี้ ประเทศไทยของเราได้นำวัสดุต่างๆ มาทดแทนได้มากมายหลายชนิดขนาดนี้ค่ะ สิ่งที่น่าสนุกยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าจากหอยเบี้ยที่หาเก็บได้ตามพื้น จะกลายมาเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัตรเครดิตที่เราใช้กันจนทุกวันนี้ได้ ส่วนสาเหตุที่เราเรียกเงินว่าเงิน นั่นเป็นเพราะว่าในสมัยก่อนค่ะ เราใช้โลหะสีเงิน หรือโลหะเงิน ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนค่ะ เราจึงนิยมเรียกกันติดปากว่าเงินค่ะ ส่วนธนบัตรถึงแม้ว่าจะทำมาจากกระดาษนะคะ แต่เราก็ยังคงเรียกว่าเงินอยู่ดีค่ะ อ้าวเกรซทำอะไรอยู่จ๊ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ กำลังนับเหรียญไปซื้อของให้คุณแม่ค่ะ
โอ้โห
อ้าว แล้วเหรียญมีกี่แบบเหรอคะพี่กระป๋อม
เอาอย่างนี้เรามาค่อยๆทำความรู้จักกันทีละเหรียญดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
อ้าวมาเหรียญแรกอันนี้ เห็นไหมยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ สำหรับด้านหน้านั้น กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรือง ยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ประเทศไทย พศ และเลขของปี พศ ที่จัดทำเหรียญ เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า ยี่สิบห้า สตางค์ และมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความทั้งสอง นี่เลขอะไร
เลขห้าสิบ
ห้าสิบ เหรียญห้าสิบสตางค์ ที่ด้านหน้าของเหรียญนั้น กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรือง ยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน ด้านขวามีข้อความว่า ประเทศไทย ด้านซ้ายมีพศและเลขของปีพศที่จัดทำเหรียญ เบื้องล่างมีข้อความว่า สตางค์ ด้านขวาของรูป พระเจดีย์มีเลขไทยบอกราคาว่า ห้าสิบ ด้านซ้ายมีเลขอาราบิกบอกราคาว่า ห้าสิบ นี่
อันนี้หนึ่งบาทใช่ไหมคะ
ใช่ เหรียญหนึ่งบาท สำหรับด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า และด้านหลังของเหรียญ ทางด้านขวาของเหรียญมีรูปพระศรีรัตนเจดีย์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร หรือที่เรารู้จักกันในนามวัดพระแก้ว ด้านซ้ายของเหรียญมีข้อความว่า ประเทศไทย ใต้ข้อความว่าประเทศไทยมีพศและเลขของปีพศที่จัดทำเหรียญ ใต้ปีพศมีข้อความบอกราคาว่า หนึ่งบาท ต่อไป
นี่ เลขสองอันนี้เป็นรูปแบบใหม่นะคะ
อ้าว เหรียญสองบาท ที่ด้านหน้าของเหรียญ บริเวณกลางเหรียญ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ริมขอบเหรียญโดยรอบประดับด้วยจุดไข่ปลา ส่วนในด้านหลังของเหรียญบริเวณกลางเหรียญมีรูปบรมบรรพตวัดสระเกศหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าภูเขาทอง กรุงเทพมหานคร ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีพศและเลขของปีพศที่จัดทำเหรียญ เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สอง บาท ริมขอบเหรียญโดยรอบประดับด้วยจุดไข่ปลา
นี่ขีดขีดอยู่แล้วก็
เหรียญห้าบาท ที่ด้านหน้าของเหรียญตรงบริเวณขอบเหรียญวงในเป็นรูปเก้าเหลี่ยม กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรือง ยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ทางด้านหลังของเหรียญที่ขอบเหรียญวงในเป็นรูปเก้าเหลี่ยม กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร และภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ประเทศไทย พศ และเลขของปีพศที่จัดทำเหรียญ เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า ห้า บาท
สิบบาทใช่ไหมเป็นรูปอะไร
เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาท ด้านหน้ากลางเหรียญวงในซึ่งเป็นโลหะสีทอง มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงนอกของเหรียญซึ่งเป็นโลหะสีเงิน ด้านซ้ายมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ด้านหลังกลางเหรียญวงในซึ่งเป็นโลหะสีทอง มีรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม กรุงเทพมหานคร ภายในวงนอกของเหรียญซึ่งเป็นโลหะสีเงิน เบื้องบนมีอักษรเบรลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่า สิบ เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สิบ บาท สิบ ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีพศและเลขของปีพศที่จัดทำเหรียญ เหรียญในโอกาสพิเศษ เหรียญที่ระลึก หกสิบ ปีราชาภิเษกสมรส เหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษ เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ชนิดราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ลักษณะ เหรียญกลม วงขอบนอกเรียบ โดยที่ด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทย ทรงสายสะพายและสายสร้อย แห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรือง ยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงประดับดาราจักรี และพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ชุดราตรี ทรงราชศิราภรณ์เพชร พระกุณฑลเพชร ทรงสร้อยพระศอเพชร ทรงสายสะพายแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ที่พระอังสาเบื้องซ้าย ประดับเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่เก้า ชั้นที่หนึ่ง และด้านหลังเหรียญ บริเวณกลางเหรียญ มีรูปกรอบซุ้ม ภายในซุ้มมีอักษรพระปรมาภิไธย ภปร เหนืออักษรพระปรมาภิไธย มีอุณาโลม อยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ และอักษรพระนามาภิไธย สก ภายใต้พระมหามงกุฎ เบื้องขวาและเบื้องซ้ายประดับด้วยฉัตรเจ็ดชั้น เบื้องล่าง อักษรพระปรมาภิไธย และอักษรพระนามาภิไธย มีรูปลายพุ่มข้าวบิน และลายกระหนกก้านขด โดยมีรูปแพรแถบ จารึกข้อความว่า ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่เบื้องล่างตามลำดับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า หกสิบ ปี ราชาภิเษกสมรส
ช่วงรู้เพิ่มเสริมสาระ
ต่อไปคุณครูให้นักเรียนพิจารณาเงินเหรียญสองขนาด แล้วช่วยกันบอกชื่อของเงินเหรียญและค่าของเงินเหรียญทั้งสองชนิดนั้นค่ะ เหรียญสีเงินมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญบาท และขอบเป็นเหลี่ยมๆ คือเหรียญห้าบาท มีค่าห้าบาท และมีค่าเท่ากับเหรียญหนึ่งบาท ห้าเหรียญ เหรียญที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีสีทองอยู่ด้านใน สีเงินอยู่รอบนอก คือเหรียญสิบบาท มีค่าสิบบาท และมีค่าเท่ากับเหรียญหนึ่งบาท สิบเหรียญ หรือมีค่าเท่ากับเหรียญห้าบาท สองเหรียญ อ่าเป็นยังไงบ้างน้องเกดพอเข้าใจมากขึ้นไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าเหรียญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเราลองเอามาสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจและน่าศึกษาอีกมากมายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะได้รู้จักชนิดของเงินเหรียญและก็ค่าของเงินเหรียญกันขึ้นอีกเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ถ้าอยากจะทราบรายละเอียดประวัติความเป็นมาของเงินเหรียญก็ให้ติดต่อได้ที่กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังหรือจะติดต่อในเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรเชอรี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งในการใช้เงินนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเหรียญหรือเงินชนิดใดก็ตามนั่นก็คือการใช้เงินอย่างมีเหตุผลภายใต้ความพอเพียงและคำนึงถึงความสำคัญในการใช้เงินอยู่เสมอค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามรายการดีๆแบบนี้นะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับสสวทได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ